มาแล้วจ้า เฮ้ย
จะตื่นไม่บ่อยนะคะ
อืม จ้า
ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับนะ
นี้แม่ก็เอานั่งสิ
นะ
เอออืม
นั่งไง นั่งไง นั่งไง
อืม
ไงเพลินเหรอลูก ไม่ร้องลงเหรอ เพลินเหรอ
ต้องหาเบาะที่มันแบบเต็มตัว
แต่นั่งเอียงแต่นั่งเอียง
เต็มเก้าอี้อืม
ที่มันห่อตัวด้วย
จ้า
ต้องห่อด้วยเหรอ ห่อตัวด้วยเหรอ
หน้าตาเบิกบานมากลูก สิบสองธันวาสองห้าหกสี่
จากสองฝั่งเลยอ่ะจะได้ไม่ไหล ดีไหม ไหลไหมจะไหลไหม ไง
แปดโมงสิบห้า ไม่ยอมหลับนอน ก็ดิ้นไปดิ้นมา <laughs> ดิ้นไปดิ้นมา
จับเชือกนี่จับเชือก อุ้ยจับเชือก
เก่งมาก
เก่งจังเลยจับเชือกเองด้วย
เฮ้ย <laughs> กลัวเหรอ สนุกอ่ะ
หมุนติ้วสองสามรอบเลยไหมลูกเล่นเป็นในนี้เลยสวนสนุกเลยอ่ะหมุนติ้วติ้วติ้วเลยไหมลูก เอาไหม <laughs> ดีจังเลยดีจังเลยมันดีจัง